โอเคฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่เกม LINE rangers เหมือนเดิมกันอีกเช่นเคยเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวพี่แจ็คเดอะริปเปอร์ของเรากันเลยดีกว่านะครับผมนะเป็นร่าง9ดาว เวล160นะครับผมยังไม่ได้ปั้น max นะครับผมไม่มี กบ9ดาวเพียงพอนะครับผมนะที่จะแบบว่าได้ปั้น max ให้ดูกันนะครับ นะขอไปด้วย โอเคนะครับผมพี่แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยก็ได้แบบว่ามีทำการแบบ buff มาที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูดีกว่านะครับผมว่า buff มาเนี่ยมันจะโหดขึ้นมากน้อยเพียงไหนนะครับผมหลังจากที่ผมก็ไปลองทดสอบดูเล่นดูแล้วล่ะนะครับผมแล้วก็ ตั้งรับไว้ด้วยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะในเรื่องผมนะฮะ <laughs> โอเคพี่แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับผมก็เป็นสายว่องไวธาตุไฟนะครับผมก็เป็นตัว damage ธาตุไฟนั่นแหละนะก็ใครที่ยังไม่มีก็สามารถเปิดหาได้แล้วก็มาลองใช้แบบว่าดูกันด้วยก็ได้นะครับผมเพราะว่ามัน เอาจริงๆนะผมว่ามันก็ damage พอใช้ได้นะผมลองเล่นดูละ แต่ถ้านะครับผมก็ใช้1,800นะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมผมก็มีทำการแบบว่าลดแร่สัก2จุดด้วยนะครับผมมันก็เลยแบบว่าเหลือแร่ประมาณนี้นะครับผม ลดแร่2จุดนะ อย่างต่ำเนี่ยผมคิดว่าก็ใช้สักลดแร่สักจุดหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าแร่มันแบกเยอะมากเกินไปเนี่ยอย่างเช่นตัวของชากาเนี่ยผมว่ามันก็เยอะอยู่นะถ้าลดแร่1จุดผมว่าไม่พออ่ะต้อง2จุดเลย <laughs> ถ้าเป็นแบบนั้นนะฮะ <laughs> อันนี้2จุดก็โอเคแล้วนะครับผม1จุดก็พอใช้ได้แล้วนะครับผม ก็แล้วแต่ตามสภาพเลยครับผมเพื่อนๆมีเกียร์ประมาณไหนก็ใช้ ไปประมาณนั้นไปก่อนแล้วกันนะฮะ พอเปิดได้เกียร์เทพๆมาก็ค่อยพัฒนา มาใส่ให้ Ranger ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเกียร์ เจ๋งๆนะครับผม ส่วน ความเร็วในการโจมตีนะก็ถือว่าเร็วนะส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ถือว่าปกตินะครับผม ส่วนจุดยืนนะก็280จุดเหรอก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมมันก็ยืนอยู่กลางๆนะก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่มันแบบว่าอาจจะแบบ โดนดีด พวก skill แบบว่าธาตุน้ำ stun อะไรก็แบบเนี้ย อาจจะโดนขัดได้นะครับผมมันเสี่ยงนะครับผมมันต้องแบบว่ายืนไกลกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้มัน ไม่เป็นไรเราใช้เกียร์แบบว่า เพิ่มระยะยืนไปแล้วกันนะครับผมมันอย่างน้อยก็แบบว่าอาจจะหลบได้นิดนึงนะครับผมขีปนาวุธอะไรก็ว่าไปนะครับผมก็เลยแบบว่าใช้2เปอร์นี่แหละเพิ่มระยะไป <laughs> ก็พอจะยืนไกลได้บ้างอยู่นะครับผมประมาณสัก300กว่า จุดเดียวครับผมใส่ไปนะฮะ น่าจะ300กว่าจุดแล้ว ก็ลองเล่นดูแล้วมันก็โอเคพอหลบได้นะครับผม <laughs> อ่ะในส่วนของ skill ที่1นะครับผมก็เป็น skill ที่ buff มานะครับผมก็เป็น skill damage นั่นเอง damage ทะลุมาตานะครับผม damage สร้างความเสียหาย 28 เท่า แล้วก็เป็น damage พิษด้วยนะครับผม skill กว้าง 380 จุดนะครับผม cooldown skill 7 วินะฮะส่วน skill ที่2นะครับผมก็เป็น skill buff นั่นเอง buff หน้าป้อมเนาะอันนี้มันน่าจะมีท่าไล่เวทแบบ ลีลานิดนึงนะ <laughs> ก็เป็น buff หลบ skill buff ต้าน skill นะครับผมแล้วก็ skill กว้าง 400 จุดนะครับผม skill เนี่ย cooldown 8 วินะฮะ ก็เป็น buff พื้นฐานที่ ก็พื้นฐานนะโอเคนะผมมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่าเป็น buff ที่โอเคพอใช้ได้นั่นแหละท่านผมพูดไปเลยนะฮะส่วนความสามารถ hyper นะผมก็เป็นลอบสังหารนั่นเองนะฮะก็เป็นประมาณนี้เลย ก็ แบบว่าปล่อยตัวมามันก็จะแบบ เหมือนโยนอะไรไปสักอย่างแล้วก็ทำให้ศัตรูตายนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ความสามารถ 9 ดาวนะครับผมก็มี Last Attack แล้วก็ฟื้นฟูแร่ธาตุแล้วก็ต่อต้านการลำนำยั่วยวนนะฮะ อันที่ดีที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็น Last Attack นี่แหละที่ผมได้นะ ก็ โอเคในพอสมควรนะผมเปิดได้นะ <laughs> ในส่วนของความสามารถ 9 ดาว Last Attack ก็ถือว่าโอเคนะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้เลยส่วนวิธีการใส่เกียร์ก็น่าจะเป็นประมาณนี้เลยครับผมใครไม่มีอะไรมากมายนะก็ใช้เป็นในส่วนของเกียร์ช่องแรกแล้วก็ใช้เป็นปืนก็ได้ธนูก็ได้หรือไม่ก็ใช้เป็น อะไรอ่ะแหวนดาวกระจายเนียวนานะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า ผมก็ลืมนะผมไม่ได้ใช้นี่เอาใช้นี่ก็ได้นะครับผม ใช้เป็นพลางๆไปก่อนแล้วก็ช่องกลางใช้เป็น รองเท้ารถแรกก็ได้หรือไม่ก็ ชุดซานต้านะครับผม ใครมีไหนก็ใช้ไปเลยครับผม แล้วอันต่อไปนะผมใช้เป็นเกียร์กระดิ่งก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นกระเป๋าก็ได้เหมือนกันนะครับผม ช่องตกแต่งนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เป็นเกียร์ของสาย ว่องไวนะครับผมใส่ไปเลยนะมีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นไปก่อนนะครับผมเปิดได้เกียร์ขั้นเทพแล้วก็ค่อยมาพัฒนาใส่ให้ ranger ตัวที่เราต้องการได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill สักหน่อยแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะผมจะขออนุญาตไม่แบบว่าไปจัดทีมใหม่แล้วกันนะผมขี้เกียจ <laughs> ผมจะใช้เป็นทีมนี้ไปเลย <coughs> หรือว่าจะจัดวะ ผมขอจัดสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ยว่าจะไม่จัดแล้วนะ อยู่ทีมไหนเนี่ย ทีมไหนบ้างเอ่ย ทีม5โอเค พี่แจ็คเดอะริปเปอร์ของเรานี่นะครับผม ปึ๊บอ่ะ ไหนไปดูดิ มันจะลีลาอะไรขนาดไหนกันนะครับผมในส่วนของพี่แจ็คเดอะริปเปอร์นะ โอเคเราทดสอบด่านนี้เลยนะครับผม ทีมที่5โอเคโหรู้สึกว่าจะเป็นแบบว่าเป็นทีมP100ของผมเนาะ <laughs> มีตัวอันด้านหลังด้วย โอเครอมาครับผม มาวิ่งมาวิ่งมาโอเคไปตัวนี่นะครับผมท้าลายเวท skill นี่แอบช้านิดนึงนะผมว่ามันลีลานิดนึงอยู่ ส่วนกระโดด skill ปุ๊บ ก็เหมือนกันนะครับผมแอบช้าด้วยนะครับผม skill ปุ๊บ2ครั้งก็ เกินครึ่งหลอดผมก็ถือว่ามันก็แรงอยู่นะ damage skill นะครับผม โอเคพอจะได้เลยเดี๋ยวผม ลองใส่ไอ้นี้ดูด้วยดิ buff ทีมนะครับผม ผมไม่มียังไม่ได้ ทำไอ้นั้นนะ ตัวของ ซีโร่ฟุกุเนี่ยยังไม่ได้ทำเป็นร่าง ultra นะ ลองใส่แบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ดูนี่ว่า damage จะแรงขึ้นมากไหมอ้าวกดผิด <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ว่าจะมาซูมใจเย็น ไหนดูดิ ส่วนของตัวซีโร่ฟุกุเนี่ยแน่นอนนะผมจะทำเป็น ร่างไม่ใช่ร่างสิผมจะทำเป็นP100อยู่นะผมไอ้นี่ละเดี๋ยวจะเก็บไว้อยู่นะ โอเคปล่อยตัวมาครับผมดูดิว่า damage จะแรงขึ้นมากน้อยเพียงไหนนะฮะ โดดป่ะใส่ไว้เปี้ยง เกือบครึ่งหลอดนะพอ damage ที่2เกินครึ่งแล้ว3ครั้งแต่ก็ถือว่าก็แรงขึ้นมาเยอะอยู่นะผมคิดว่านะครับผม เยอะอยู่ส่วน skill ก็ถามว่ามันกว้างไหมก็ ถือว่ากว้างขึ้นเยอะอยู่นะผมปรับมาก็โอเคอยู่นะครับผมแต่ว่ายังไม่เห็นการข้ามนะเดี๋ยวไปดูอีกด่านหนึ่งแล้วกันว่าจะมีค่ามาก มากน้อยเพียงไหนนะฮะ ดูดิดูดิ พี่แจ็คเดอะริปเปอร์ของเรา ถ้าไล่เวทผมว่ามันลีลานิดหน่อยนะเน้นเท่หรือเปล่าครับผม <laughs> น่าจะเน้นเท่ก่อนนะครับผมไม่เน้นใช้งานนะ โอเคมาปล่อยตัวเลย นี่ทาไล่เวท skill ยิงไป มีข้ามตรงนี้บ้างไหมเดี๋ยวดูดิ มันไม่เห็นข้ามนะครับผม น่าจะไม่มีข้ามแหละผมคิดว่า ไม่เจอเลยนะ ก็อยู่380จุดเหมือนเดิมนะครับผม ยิงมา ไม่เห็นแบบว่าตรงแถวๆนี้เลยนะครับผมหน้าป้อมไม่เห็นมีเลย เนี่ยตรงแถวๆนี้ไม่เจอนะครับผม ก็แสดงว่ามันน่าจะไม่ข้ามแหละนะครับผมเดี๋ยวเราไปตี PVP เลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่แบบว่าไม่เสียทำ เพื่อแบบว่าไม่ให้มันเสียเวลานะครับผมแหมจะลิ้นพันไปไหนเนี่ยถ้าลิ้นพันมากไปหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคนะหวังว่าจะไม่รำคาญกันแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวมาดูดิมีคนหนึ่งมาตีผมอยู่นะเดี๋ยวพาไปดูสักหน่อยแล้วกัน ว่าพี่แจ็คเดอะริปเปอร์ของเราแบบว่าเกมตั้งรับเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะนี่นะผมได้แต่ว่า ได้แบบว่าใส่แบบว่าเกมตั้งรับไว้ ยิงเปี้ยงไปนะครับผม เป็น damage พิษนะ damage หลักแล้วก็ damage พิษนะครับผม ก็รุนแรงอยู่นะครับผม ผมใช้แทนตัวของเอลิสนะที่แรกผม มีเอลิสนะในทีมเนี่ย ผมเลยแบบว่าสับเปลี่ยนเลยดีกว่าผมไหนๆผมก็แบบว่าเปิดได้ธาตุไฟเหมือนกันแล้วนะครับผม ที่จริงผมก็ไม่อยากเอาออกหรอกแต่ว่ามัน แบบว่าผมก็มีรีวายแล้วอะผมก็เลยคิดว่าเอาเอลิสออกน่าจะดีกว่าถ้าจะมา ใส่อีกเนี่ยไฟเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป ทีมเขามันอ่อนหรอวะหรือมันยังไงเนี่ย <laughs> ทำไมสู้เราไม่ได้เลยอะ พี่แจ็คก็ไม่ได้โชว์เท่าไหร่เลยมีแต่แบบว่าบาวล็อกแบบเก็บกวาดให้อย่างเดียว <laughs> โอเคก็เป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของเกมตั้งรับโอเคเดี๋ยวเราพาไปลุยในส่วนของ PVP เลยดีกว่านะ อันนี้มีตัวบิน เรามีตัวกันบินอยู่เนาะ อันนี้ธาตุน้ำธาตุน้ำ มีไม้2ตัว ลองตีไม้ไหมผมลองตีไม้แล้วกัน คือหลีกแถวๆนี้ผมแบบว่ามันมีแต่ทีมมันอ่อนนะ <laughs> คือผมตกมาเยอะมากนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นนะ อันนี้ก็เพิ่งจะกลับแบบว่ามาดันขึ้นนะฮะ เดี๋ยวจะพยายามเล่น ให้มันแบบว่าจบลีกได้สูงๆแล้วกัน โอเคมาลุยครับผม ขอไม่คูณ2แล้วกัน ไม่ค่อยได้เห็นพี่แจ็คได้เคลียร์มากเท่าไหร่เลย เดี๋ยวหาทีมตึงๆสักรอบนึงแล้วกัน เดี๋ยวเที่ยวหน้าเอาทีมตึงๆแล้วกันเดี๋ยวอันนี้คือซุปเซิร์ฟไปก่อนครับผมเปิดแบบประเด็นไปหน่อย เปิดประเด็นไปก่อนนะครับผม จบละชนะ <laughs> ง่าย easy ครับผม อยู่ลีกทอง3พูนะโอ้โห my god ก็นั่นแหละนะผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ <laughs> ที่จริง อยู่ลีกเงินด้วยซ้ำน่ะ โอเคมา ทีมเก่งๆจ้าอยู่ไหนมีบ้างไหมแถวๆเนี้ย ปึ๊บ หาธาตุไม้เยอะหน่อยแล้วกันจะได้โชว์ นี่ไง <laughs> ธาตุไม้2ตัว แต่ว่ามัน ไม่ครบ10ตัวว่ะ จะตบ เล่นมันก็ยังไงอยู่อ่ะเฮ้ยชากะว่ะเฮ้ยอยากตบเหลือเกิน คนอื่นเปิดได้ผมเปิดไม่ได้ว่ะ <laughs> ให้ตาย อันนี้มี1 2ธาตุไม้3เฮ้ยมี3ตัวว่ะเฮ้ย ขอลองตีคนนี้แล้วกันนะเพราะว่า ธาตุไม้เยอะนะครับผมมาลุยเลยดีกว่าแถมตัวเก่งๆก็มีเยอะอยู่นะทำไปเล่นไป ขออนุญาตตีนะครับผม ลุยครับผมพี่แจ็คเดอะริปเปอร์ ไล่เป็น skill ไปนี่เป็นเปลวเพลิงสีอยู่ดวงตานะเป็นสีแดงๆ เดี๋ยวดูไล่เป็น skill ดินี่ไง ปิ้วยิงลงมาอ้าว ใส่เลนไม่ตายเฉยเลย เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิยิงคักๆดิ ยิงให้มันแบบแตกๆด้วยเพื่อน ยิงไปเปี้ยง ไม่ตายว่ะอีเลนเอาอีกเอาอีกพี่แจ็คเดอะริปเปอร์เอาอีก ขออนุญาตกด auto แล้วกันนะ โอเคนี่นะครับผมแจ็คเดอะริปเปอร์เรายิงไป อะไรนี่ชากะอยู่นี่เหรอ ว่าไงชากะ โดนแค่แข็งมาเราไม่ขอกดแล้วกัน เราจะโนเทมนะผม <laughs> โชว์ไปหน่อยโชว์ไปหน่อย เจมอนก็โหดเหมือนเดิมนะผมแหมสุดยอดมากเลยครับผมเปลี่ยนร่างแบบโคตรแบบ <laughs> สุดจัดเลยแบบ ถึงอยู่หน้าป้อมเลยอ่ะคิดดูดิ ใครที่มีเจมม่วงก็ ใครที่คิดถึงแล้วก็เอามากลับมาใช้ก็ได้นะผม ส่วนพี่แจ็คเดอะริปเปอร์ของเรา ก็ยิงร่วงอยู่นะถ้าแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแบบ ออกมาในแบบว่าหลายๆตัวมันจะเป็น damage สะสมได้อ่ะ นั่นแหละมันก็ยิงแบบว่าเปี้ยงได้นะผมแบบจัดการธาตุไม้ได้นะ เมื่อกี้ก็ธาตุไม้ยืนไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยนะครับผม เดี๋ยวทีมนี้นะเป็นไงมี1 2มี2ตัวเอง ขอเอาอีก สักครั้งหนึ่งแล้วกัน ทีมตึงๆนะฮะธาตุไม้เยอะๆ <laughs> ธาตุไม้เยอะๆอยู่ไหนเอ่ย ไม่ค่อยเจอธาตุไม้เยอะๆเลยเนาะแถวๆเนี้ย มีแต่ทีมมันอ่อนเนาะ ผมไม่ค่อยเจอธาตุไม้แฮะ อันนี้ก็ไม่มี มีแต่ธาตุน้ำเยอะ อันนี้เอมิเลียนะครับผม นี่ไงธาตุไม้3ตัว ลองสู้ดูไหมครับผม อันนี้ธาตุน้ำธาตุน้ำไฟ ผมขอลองสู้กับทีมนี้เลยแล้วกัน พอจะสูสีกันอยู่นะครับผม หรือเปล่าอ่ะ <laughs> ไม่มั่นใจ โอเค มาครับผมลุยกันเลย เดี๋ยวจะลองเป่าธาตุไม้ดูนะครับผม ให้พี่แจ็คเคลียร์หน่อยดิ แจ็คเดอะริปเปอร์ของเรา ไล่เวทไป ยิงอดัมไม่เข้าครับผม ดอกแรกยังไม่โดนนะ ยังไม่ทะลุนะผม ขอยิงอีกสักรอบดิ ยิงอาดัม ฟึบ นี่ฮะทาเลเวตโคตรเท่เลยครับผม เน้นเท่ไปก่อนนะฮะ <laughs> ไม่เน้นใช้งาน <laughs> รู้สึกว่าเขาก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย เลมและเอมิเลีย โดนผลักเรื่อยๆเลยฮะ จะสู้ไหวไหมเนี่ย ไม่น่าไหวฮะ ขอตึงๆก็ตึงจริงว่ะ ตึงเปี้ยเลย พัดไปก่อนนะผม ยิงขีปนาวุธไป โอเค ให้พี่แจ็ค เคลียร์ธาตุไม้ให้หน่อยดิ ฮัลโหล โอ้ โดนขัดปะโท <laughs> เนี่ยมันลีลาไปหน่อยอะ <laughs> เมื่อกี้โดนขัดน่ะ โดนสตันหรือโดนอะไรไม่รู้อะ ร่วงเลย กำลังจะยิงแท้ๆเมื่อกี้ เนี่ยมันมีข้อเสียตรงนี้แหละครับผม มันลีลานิดนึงนะ ผมว่า เฮ้ย ตึงจริงว่ะ หรือว่าธาตุน้ำมันอาจจะเยอะก็ได้นะครับผม โอเค เราน่าจะสู้ไม่ได้นะผมรอบเนี้ย เจอตึงจริงครับผมรอบนี้ <laughs> อยากเจอตึงๆก็เจอจริงๆครับผม เจอมากเลย <laughs> โอ้แพ้ไปครับผม น่าเศร้าเลย อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม ขออีกสักรอบรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับผม คนนี้ไม้เยอะเพียบเลย 1 2 3 4 ตัวนะครับผม เฮ้ย ลองแล้วกัน ขอลองทีมนี้แล้วกันนะครับผม เมื่อกี้แบบแก้มือหน่อยแล้วกัน แก้มือตามที่แล้วนะครับผม ตาที่แล้วตัวทัดไม้ก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่า น้ำเขาก็น่าจะเยอะเหมือนกัน แล้วก็โหดด้วยนะครับผม เป็นเลมนะครับผม ผลักแบบโห เรื่อยๆเลย ริปเปอร์ของเรา แจ็คเดอะริปเปอร์ของเราไม่ค่อยได้แบบว่าได้ไล่เวทเลย เมื่อกี้ก็โดนขัดไป โอ้โห <laughs> โอเค ยังไงรอบนี้ ยังไม่โดนขัดนะ ยังพอยิงได้อยู่ใช่ไหม เราอุตส่าห์เพิ่มระยะ skill เพิ่มระยะจุดยืนให้อย่างดีนะ แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับผม มันยืนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ถ้ายืนสัก 350-60 จุดประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วผมคิดว่านะผมมันก็ยืนไกลโอเคแล้ว ถ้าเราเพิ่มไปอีกมันก็จะเกือบแบบว่าถึง 400 จุดได้นะครับผม มันก็น่าจะโหดนะครับผม ขึ้นมากเลยนะครับผม แต่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมทำแบบนี้มา <laughs> โอเคฮะ ก็น่าจะไหวนะครับผม ริปเปอร์ของเรา แจ็คเดอะริปเปอร์เราก็พอจะแบบยิงได้ละ นี่ ยิงกับรีไวครับผม ยิงโอลิเวอร์ให้ตายหน่อยดิ มันตีผมอยู่นั่นน่ะ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป รอสังหารด้วย นี่มีแบบว่ารอบสังหารติดอยู่บ่อยอยู่นะครับผม โอเคเรายิงได้นะผมรอบนี้นี่ ธาตุไม้เขาเยอะด้วยนะก็พี่แจ็คเดอะริปเปอร์ของเราก็ ไล่เวท skill โชว์ให้ผมเท่หล่อเท่ไปเฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้โดน stun เหรออยู่เฉยก็ลงอะเมื่อกี้กำลังจะยิงเลย โอเคครับผมนี่บอมแตกไปนะก็ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ตีประมาณนี้พอแล้วกันเดี๋ยวจะ โชว์ไก่กาอาราเล่ต่อ <laughs> แพ้ไปแล้วหนึ่งรอบนะผมแม่ <laughs> โอเคก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะโดยรวมๆนะครับผมพี่แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะ พอจะใช้งานได้อยู่นะครับผมแต่ยังแบบว่าไม่สุดยังไม่โหดมากเท่าไหร่นะผมคิดว่าแบบนี้นะครับผม ผมว่ามันก็พอจะ damage ใช้งานแบบว่าเป็น damage ไฟได้นะครับผมแต่ข้อเสียหลักๆก็มันนั่นแหละไลฟ์เวทช้าไปหน่อยแล้วมันหล่อเท่ไปหน่อยเน้นเท่อะไม่เน้นใช้งานอะ <laughs> แปลกเหมือนกันเลยนะผม ถ้าเป็นโพไซดอนเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะดีกว่านะโพไซดอนอะแบบว่า อะไรอะ มัน damage พุ่งมาปุ๊บมันก็จิ้มทันทีเลยจิ๊จ๊ะเลยอะอันนั้นมันยังแบบว่าเร็วนะ ถึงแบบว่า buff มันจะไล่เวทช้าไปหน่อยนะโพไซดอนนะครับผม อันนั้นมันโอเคกว่านะแต่นี่มันก็นั่นแหละตามสภาพนะก็ ออกแบบมาเท่อะ ผมว่ามันเท่ดูดีอะสวย แค่นั้นแหละ <laughs> โอเค ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้แหละตามที่พูดไปเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกราบสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับผมแหมลิ้นพันไปหน่อย <laughs> ขออภัยนะครับผม <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะบ๊ายบายจ้า